จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนละกันนะคะ นี่เลยสำหรับตัวของรถเก๋ง Toyota Yaris เครื่อง 1.2 ตัวสปอร์ตนะคะสำหรับใครที่แบบมีความชอบรถสีแดงอยู่แล้วนะพี่ลองมาดูคันนี้ได้เลยบอกเลยว่าสวยมากนะคะตัวนี้นะเป็นรถเก๋งประหยัดน้ำมันอยู่ในกลุ่มของ Eco Car ด้วยนะคะพี่เครื่อง4สูบนะคะซื้อง่ายขายคล่องนะพี่รถแบรนด์หลักอะไรหาง่ายค่าเป็นทางเน้นถูกด้วยนะพี่สำหรับใครที่อยากได้รถมือสองที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะแล้วก็ค่าเป็นทางเน้นถูกอะไรหาง่ายอะไรนะคะพี่ก็มองหา Toyota Yaris ไว้ได้เลยนะคะวันนี้น้องแป้งพาลูกค้ามาชมรถปี 2021 นะคะตัวนี้เป็นตัวสีแดงตัวนี้ชุดแต่งมาจากศูนย์โรงงานเลยนะคะพี่และบอกเลยว่าตัวนี้เครื่องเดิมๆค่ะพี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับมาแน่นอนและที่สำคัญตัวนี้มีรับประกันศูนย์ให้สูงสุด3 ปี 30,000 โลเลยนะคะเดี๋ยววันนี้น้องแป้งพามาชมออปชั่นคร่าวๆของตัวรถกันก่อนละกันนะคะว่าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวพาชมกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะพี่ตัวนี้เป็นตัวกระจังหน้าโฉมปี 2021 นะคะแล้วก็ไฟหน้าแบบ LED ไฟ daytime running light ให้สวยๆเลยนะคะตัวนี้นะ แล้วก็ด้านข้างของเราค่ะพี่ตัวนี้ด้านข้างของเราตัวนี้จะเป็นแม็ก ศูนย์ แม็กที่มาจากศูนย์โรงงานให้นะคะพี่เป็นตัวสีดำตัดกับตัวสีเทานะคะแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะพี่ถ้ายางหมดสภาพทางร้านเปลี่ยนให้ลูกค้าแน่นอนเลยนะคะไฟเลี้ยวติดกับตัวกระจกมองข้างนะคะเป็นตัวสีดำตัดกับตัวรถสีแดงสวยๆเลยนะคะตัวนี้ก็ยางที่ปัดน้ำฝนก็คือเปลี่ยนมาให้ลูกค้าใหม่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ติดคิ้วกันสาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ทั้งสองข้างเลยนะคะตัวนี้ติดคิ้วกันสาดให้ใหม่เลยประตูของเรานะเดี๋ยวพาชมข้างหลังกันคร่าวๆกันก่อนละกันพี่ว่าข้างหลังเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่เลย ส่วนตัวของทางด้านหลังของเรานะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นแต่งแบบสปอยเลอร์หลังสีดำตัดกับตัวรถสีแดงให้นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะมีกล้องถอยที่ติดมาจากศูนย์โรงงานให้นะคะถ้าสมมติว่าป้ายทะเบียนยังไม่เป็นขอนแก่นทางร้านของน้องโอนให้ฟรีเลยนะพี่นะทางร้านก็จะโอนเข้ามาในศูนย์ขอนแก่นเลยตอนนี้กำลังรอทะเบียนอยู่นะคะใช้โอ้โหแล้วก็แต่งสเกิร์ตล่างให้เป็นตัวสีดำตัดกับตัวรถสีแดงให้นะคะสวยๆเลยสวยนะคันนี้นะคะเดี๋ยวพาชมข้างในกันว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะพี่ อ่ะ นี่โห สวยนะ เปิดมาข้างในของน้องนะคะพี่ก็คือจะคุมโทนเป็นตัวสีดำให้นะคะกระจกแบบไฟฟ้าเลยพี่ปุ่มล็อกปุ่มเปิดนะคะแล้วก็ที่ปรับกระจกด้านข้างนะพี่แล้วก็ที่พับกระจกเก็บกระจกนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นฝั่งทางด้านคนขับก็จะเป็นออโต้แต่ตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะมาส่วนตัวของทางด้านในของเรานะนี่ ประมาณนี้เลยนะคะ <coughs> พวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัยเป็นหนังหุ้มให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะจอ touch screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะและที่สำคัญก็คือถ้าเราเสียบสายก็รองรับ iOS เลยประมาณนี้ค่ะ เป็นตัวเกียร์ออโต้เบรกมือแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ที่ปรับแอร์แบบออโต้นะคะพี่นะ แล้วก็ ทางเบาะของเราก็คือจะหุ้มหนัง แล้วก็ตรงนั่งของเราก็จะเป็นแบบเบาะผ้านะคะพี่ โอ้โห ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์อยู่นะสำหรับใครที่แบบชอบจอดรถตากแดดนะพี่ก็คือก็จะได้ไม่แบบไม่ต้องร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ เพราะว่าถ้าเป็นเบาะหนังแล้วจอดตากแดดก็คือจะร้อนมากเลยนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือออกแบบมาแบบโอเคเลยนะคะพี่นะ เดี๋ยวพาชมทางด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นทรงของ4ประตูนะพี่ นี่ข้างหลังของเรา สวยๆเลยนะพี่ เบาะหนังแล้วก็สลับกับตัวเบาะผ้าตรงนั่งให้เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันนะพี่ว่าข้างหลังใส่ของได้เยอะไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ มีในส่วนของทางเปิดด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งก็คือจะมีทั้งกุญแจแล้วก็จะเป็นที่ใต้ขาคนขับนะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือจะเปิดที่น้ำมัน แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเปิดด้านหลังของเรา ส่วนฝากระโปรงหน้าของเราก็จะเปิดตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกับกระโปรงด้วย แล้วก็ ดูด้านหลังกันนะคะพี่นะ นี่เลยค่ะ ส่วนทางด้านหลังของเรานะคะพี่ตรงนี้ก็คือใส่ของได้เยอะเลยนะคะหรือว่านอนได้คนหนึ่งเลยนะพี่นะแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นเบรกไฟเบรกดวงที่3ให้นะคะเดี๋ยวพาชม อุปกรณ์ที่มาจากตัวมากับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบชุดปะนะคะพี่เป็นแบบชุดปะนะคะ ก็คือมาจากศูนย์โรงงานเลย ถ้าสมมติว่ามันตัวนี้มันจะเป็นแบบยางอะไหล่แล้วก็เป็นชุดปะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือส่วนมากเขาก็จะเน้นแบบชุดปะมาเลย เพราะว่าถ้าสมมติว่าแบบเป็น feel ผู้หญิงขับรถอะเนาะก็คือแบบ ยางรั่วอะไรเงี้ยค่ะก็คือโอ้โหผู้หญิงจะมายกแม่ลงแม่แรงมันก็ไม่คือเนาะเขาก็เลยแบบใส่น้ำยาปะมาให้ลูกค้าเพื่อบรรเทาเพื่อจะไปหาร้านซ่อมประมาณนี้นะคะพี่นะ เดี๋ยวพาชมด้านหน้ากันก่อนละกันตรงห้องเครื่องนะพี่ว่าตัวนี้ห้องเครื่องของเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะพี่ไปชมกันเลยนะ มาในตัวของส่วนห้องเครื่องของเรานะตัวนี้ก็มาจากศูนย์โรงงานเลยนะพี่ ตอนนี้ก็มีรับประกันให้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับใหม่แน่นอนนะคะพี่ก่อนออกส่งมอบก็คือทางร้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แล้วก็เช็คแบตเตอรี่ให้พี่ แล้วก็เช็คระบบทุกอย่างในรถให้ลูกค้าเลยนะคะ นี่ สำหรับใครที่ไม่สะดวกมาที่ร้านก็สามารถขอวิดีโอดูรูปรถตัวจริงได้เลยนะคะ อยากฟังเสียงห้องเครื่องก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะพี่นะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ อยากสอบถามข้อมูลเงื่อนไขว่าออกรถต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ออกรถเครดิตประมาณนี้ออกรถได้ไหมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกับน้องแป้งได้เลยนะคะพี่ที่แอดเลข93ตัว G ตัวนึงได้เลย หรือโทรมาที่ 0612307987 น้องแป้งสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ